สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elasticshop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ อ่า สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันในหัวร้อนสามก๊กเลยก๊กก๊กก๊กเลยนะ วันนี้มีคนมาถามนะครับ เศษ เอส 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 ผมแลกร้อยห้าสิบ แลกตัวไม่ได้ครับ บั๊กครับ โอ้โห ตอนนี้เป็นลงไปด่าทางทีมงานหน้าเพจกันบ้านเลยนะหมีก็เลยขออนุญาตทำคลิปสักนิดนึงในการแนะนำนะ จริงๆคืออันนี้หมีคิดว่าทุกคนรู้อยู่แล้ว เพราะว่าเขาลงหน้าเพจมาตั้งสองวันแล้วไง แต่ไม่เป็นไรครับ อันนี้เดี๋ยวหมีแนะนำให้แล้วกันนะ สำหรับบางคนที่แบบอาจจะแลกเศษ เอส เอส ไปหมีก็ไม่ได้บอกด้วยไง หมีนึกว่าทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมอ่า ไม่ต้องห่วงนะ ใครแลกไปแล้ว แค่ไปทำตัว เอส เอส ของตัวนั้นเองครับ ให้มันเจ็ดดาวแค่นั้นเองไม่ยากครับผม ส่วนใหญ่มันจะเป็นตัว เอส เอส มัน มันจะได้จากการเปิดโรงสุราอยู่แล้ว มันไม่น่ามีปัญหานะครับ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตขึ้นให้ดูของทางทีมงานที่เขาพยายามทำให้นะครับ อ่ะ กล่อง เอส เอส เนี่ยได้จาก ได้จากอะไรใช่ไหมสำหรับผู้เล่นไม่ทราบนะครับผม อ่า นี่ครับ ลงสุราเลย นี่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 มันจะมีหลายกิจกรรม แต่อันนี้มีแนะนำเฉยๆนะ มันก็คือกล่องตั้งแต่เติม ห้าร้อย เอ่อ เปิดลงสุราก็คือเปิดกาชาครับ ครบ ห้าร้อย เห็นป่ะ เราจะได้กล่องชิ้นส่วนวีรบุรุษ เอส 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 มันจะมีบางตัวครับที่กดมาแล้วแลกเป็นตัวได้เลยอย่างจูโล่ง อ่ะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวมีแปะให้เพื่อนๆดูก่อน เห็นไหม รายชื่อเศษตัวละคร เอส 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 ที่สามารถนำมารวมได้ ก็หมายถึงว่าตัว ตัวฝั่งซ้ายอย่างกาเซียง เตียวจูล่ง เตียงอุยลกซุน กุยแก ซุนเซ็ก เอ่อ เตียวเลี้ยว ไอ้พวกนี้หมีแลกหมดแล้ว อันนี้ อันนี้หมียืนยันได้เลยครับว่าแลก มัน มันสามารถเอาเศษกดเป็นตัวได้เลย สมมติพอเพื่อนๆแลกเศษเสร็จใช่ไหมเพื่อนๆก็กด เอ่อ แม่ทัพ เพราะมันจะขึ้นเลย ร้อยห้าสิบ หรือว่ากดกระเป๋านี่แหละ สองอย่างหมีจำไม่ได้แล้ว สักอย่างเนี่ยแหละ อ่ะเดี๋ยวมีจะบอกเงื่อนไขด้วยนะครับ อ่ะต่อไปอันนี้เราเข้าใจแล้วนะว่าตัวฝั่งซ้ายเนี่ยเราสามารถกดรวมได้ แค่มีเศษ ร้อยห้าสิบ กดรวมได้เลย แต่มันคือตัวฝั่งขวาเนี่ยครับ ตัวปัญหาเลยอย่างเช่น จิวยี่เพิง เอ่อ ลิปโป้แมน แล้วก็เป็นในส่วนชิ้น เอ่อ ชิ้นส่วนเทพซูมาอี้ แล้วก็ตัวที่มีปัญหาจริงตอนนี้จะมีสองตัวครับ เพราะว่าคนนิยมแรกก็คือฮัวโตกับเทพกวนอู ซึ่งมันไม่ใช่แบบ เอ่อ พอ พอไปกดเศษ หัวโตเสร็จแล้ว ร้อยห้าสิบ เศษใช่ไหม บางคนนึกว่า เฮ้ย กดไปแล้ว แล้วทำไมผมไม่ได้ตัวครับ ตอนนี้ไปด่าหน้าเพจ ด่าทางทีมงานเละเทะเลยนะ <laughs> โอ้ ทางทีมงานบอกกูไม่รู้ทำไงแล้ว ก็เอาไปนว่าหมีก็ช่วยแล้วกันครับ แบบง่ายๆเลยก็คือ การจะทำหัวโตร้อยห้า เรา เราจะต้องมี ร้อยห้าสิบ เศษก่อนใช่ไหมในการขึ้น เอส เอส นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกคือ ฝั่งขวามันจะต้องเป็นตัว เอส เอส ก่อนในการทำ อ่ะ เดี๋ยวมียกตัวอย่างให้ดูนะครับ จริงๆมันมีวิธีสังเกตครับเดี๋ยวหมีขออนุญาตพาไปแบบสังเกตให้ฟังนะครับเออนี่ นี่เพื่อนๆสงสงสัยไหมบางทีเราไปกดตัว เอ เอส บางตัวเห็นไหมมันจะขึ้นว่าฮัวโตบวกจางซุนหัวนั่นหมายความว่าฮัวโตเปลี่ยนร่างกลายเป็นเทพจางซุนหัวครับแค่นั้นเองจบแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนจิวยี่นะครับเห็นไหมตอนจิวยี่ชื่อมันคือจิวยี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดสมมติเปลี่ยน เอส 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 ก็จะกลายเป็นเอ่อตำนานโจไถจิวยี่นะครับประมาณนี้นะอ่ะอันนี้มียกตัวอย่าง เอ่อเจ็ดตัวละครที่ต้องทำตัว เอส เอส ก่อน อ่ะเรามาดูในส่วนเงื่อนไขนะครับการจะทำตัว เอส เอส ให้กลายเป็น เอส เอส ต้องทำไงบ้างนะครับ แต่กวนอูหมียังไม่ <laughs> กวนอูหมียังไม่เอ่อม่วงสามเลยอ่ะเออเดี๋ยวหมีพาไปให้ดูนะครับ อ่ะต่อไปเงื่อนไขการทำนะครับการที่เพื่อนๆจะ ไปทำเป็นตัว เอส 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 ของเจ็ดตัวละครฝั่งขวาต้องทำยังไงบ้างใช่ไหมครับอันนี้มียกตัวอย่างเอากวนอูแล้วกันนะอ่ะ อันดับแรกคือกวนอูอ่ะเดี๋ยวมีแปะเงื่อนไขไว้เลยครับเพราะว่าบางคนไม่รู้จริงๆนะบางคนไม่รู้ก็งงจริงๆเฮ้ยผมไปผมไปแลกเทพกวนอูเอ้าเฮ้ยชิบหายแล้วทำไมผมไปแลกเอ่อฮัวโตทำไมไม่ได้ครับมันเกิดอะไรขึ้นครับพี่โอ้โหพี่หมีครับผมแลกไปเกมบั๊กครับโอ้โหลงด่าทางทีมงานอีกอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตลงให้ดูเลยแล้วกันนะครับอันนี้คือขั้นตอนการทำ เทพกวนอูแล้วกันหรือว่าจะเป็นฮัวโตก็เหมือนกันหรือว่าจะเป็นจิวยี่ลิโป้มานเทพซูมาอี้หรือว่าจะเป็นในส่วนกำเหล่งก็ได้นะครับขั้นตอนการทำก็คือตัวละครตัวนั้นอย่างกวนอูก็ต้องอย่างต่ำคือต้องเจ็ดดาวเจ็ดดาวก็คือเพื่อนๆเห็นดาวข้างๆไหมไอ้ตรงนี้ต้องเจ็ดดาวก่อนครับถ้าเกิดไม่เจ็ดดาวก็ทำไม่ได้อันดับแรกเลย ต่อไปอันที่สองคือการทำม่วงบวกสามนะครับเพื่อนๆเห็นว่าขั้นต่อไปกวนอูบวกสามก็คือตอนนี้ก็คือกวนอูบวกสองเพื่อนๆต้องทำ เพื่อนๆดูฝั่งซ้ายเห็นป่ะกวนอูมันเขียนบวกสองอยู่เห็นป่ะอันนี้เพื่อนๆต้องทำบวกสามครับ คืออันนี้มีอยากจะ test ให้มากเลยแต่ว่า <laughs> สตีน่าหมีรีไม่ได้แล้วเนี่ยดูดิ คือกูกด วี ไอ พี จนหมดอะจะมา test ให้เพื่อนๆดูเนี่ยแหละมีขาดแค่ตรงนี้แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็คือสรุปคือขั้นตอนที่สองคือพยายามให้ตัวละครตัวละครตัวนั้นบวกสามอย่างกวนอูต้องบวกสามกิวยี่ก็ต้องบวกสามลิปโป้มานก็ต้องบวกสามซูมาอี้ก็ต้องบวกสาม อ่ะต่อไปขั้นตอนอันที่สามเนาะคือ skill level จะต้องอะไรครับ skill level จะต้องบวกห้าสิบหมดเลยเห็นไหม ซึ่งแน่นอนว่าการจะไปปลด skill สุดท้ายเนี่ยต้องเจ็ดดาวอยู่แล้วครับตามเงื่อนไขทุก skill ต้องห้าสิบหมดนะครับอันนี้คือจบไปในส่วนขั้นตอนที่สามนะครับ ต่อไป ขั้นตอนสุดท้ายก็คือตัวกวนอูหรือจะเป็นตัวในเจ็ด เจ็ดตัวเนี้ยตรงทางขวาเนี่ยจะต้องเลเวลห้าสิบแค่นี้ครับจบแล้วเลเวลห้าสิบก็คือในส่วนตรงนี้ครับนี่ up level เห็นไหมก็คือเอาง่ายๆตัวหลักเราก็ต้องถึงเลเวลห้าสิบนี่ก็อัพไม่ถึงถูกไหมครับแค่นั้นเองจบแล้ว ต่อไปหลังจากที่เพื่อนๆผ่านเงื่อนไขเอ่อทั้งสามข้อตรงนี้แล้วเอ้ยสี่ข้อดิเออเงื่อนไขสี่ข้อตรงนี้แล้วนะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆมากดตรงนี้เลี้ยงดูอ่า เสร็จแล้วกดคำว่าทะยานตรงนี้ครับเห็นไหมนี่กดคำว่าทะยานเลยเนี่ยมันจะอยู่ที่เดียวกับลิปโป้เลยแต่ว่าเนื่องจากว่ากวนอูหมียังไม่ไม่ผ่านเงื่อนไขม่วงสามแค่นั้นเอง พอเพื่อนๆทำตามสี่เงื่อนไขตรงนี้แล้วตัวละครจะโผล่มาครับอันนี้หมียกตัวอย่างนะอย่างลิปโป้มาเห็นไหมอ่ะพอมาเสร็จแล้วเห็นไหมครับนี่เราสามารถกดตัวอย่างซ้ายล่างเลยครับนี่โอ้โหลิปโป้เทพมารยังหล่อเลยน้องๆโอ้โห พอกดแปลงแล้วหล่อเลยเนาะปกติไม่แปลงก็หล่ออยู่แล้วนี่โอ้โหยังกับกันดั้มเลยนะ นี่ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตเห็นตรงทางขวามาเห็นไหมเขาจะบอกบอกว่าชิ้นส่วนของเทเอ่อนี่ อี เอ็กซ์ ของลิปโป้มานะครับเพื่อนๆก็ต้องไปหาหนึ่งร้อยห้าสิบเศษ แค่นั้นเองครับจบแล้ว ถ้าเกิดเป็นหัวโตใช่ไหมหัวโตเพื่อนๆก็ไปกดเนี่ยเศษแรกเลยเห็นไหมชิ้นส่วนของเอ่อหัวโต เอส เอส แค่นั้นเองครับเอามาแลกแค่นั้นเอง เอามาเปลี่ยนคลาสแค่นั้นครับจบแล้ว สรุปก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆแลกเศษไปแล้วก็ไม่ต้องไปเล่น save ใหม่ก็ได้บางคนแบบแลกไปแล้วแล้วแบบนึกว่า bug อะไรแบบนี้เออย้าย save ไปนี่ชิบหายเลยนะคือเพื่อนๆไม่ต้องห่วงครับเพื่อนๆก็อย่างเช่นถ้าไปทำ อ่าสำหรับคอเกมนะครับมีขอแนะนำ UGPhone นะครับค่าบริการแค่แปดบาทต่อวันนะครับเจ็ดวันแค่สี่สิบเก้าบาทสามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย อ๋ออย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะสามารถเปิดได้ทุกเกมนะครับแต่ว่านะครับต่อไปนะครับ UGPhone ก็จะมีในส่วนสามระบบนะครับสามระดับนะครับก็จะมีในส่วน ยู วี ไอ พี ก็จะเป็นในส่วน สาม จี กับสามกิกนะครับสามสิบกิกนะครับแล้วก็ จี วี ไอ พี ก็จะเป็นในส่วนสี่กิกนะครับแล้วก็ เอส วี ไอ พี สิบหกกิกต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับนี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรีสี่ชั่วโมงครับอย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆกดเจ็ดวันเสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารเอ่อทั่วไทยเลยครับ แลกเอ่อหัวโต เอ เอส มาอยู่แล้วก็แค่ไปทำหัวโตเองครับไปทำหัวโตหมีมีเปล่าวะแป๊บนึงนะครับ ทำทีละตัวนะเกมนี้ถ้าเกิดงบไม่เยอะอันนี้แนะนำเฉยๆนะครับ อย่าไปเอ่อทำเอาหมีมีนี่ว่าเนี่ยก็คือเอาง่ายๆสมมุติถ้าหมีจะทำ หัวโต เอ เอส ก็ไม่มีอะไรครับก็ตามเงื่อนไขที่หมีบอกเลยสี่ข้อก็ต้องเจ็ดดาวก่อนถูกไหมครับแล้วก็เป็นในส่วนการทำม่วงบวกสามอ่ะแล้วก็ skill level ห้าสิบต้องเจ็ดช่องแล้วก็ตัวหัวโต ต้องเลเวลห้าสิบแค่นี้ครับหลักๆสี่ข้อแล้วก็ไปกดแลกเศษจากกล่อง เอส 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 ถูกไหมครับ เป็นจางซุนเออเป็นเทพจางซุนหัว หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็ไปกดตรงที่หมีบอกแค่นี้ครับเสร็จแล้ว อ่ะเผื่อเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรกับเออเทพมารในการทำ บางตัวต้องไปทำ เอส เอส นะจากตัว เอส เอส ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับก็เผื่อจะมีประโยชน์กับผู้เล่นแล้วกันเพราะว่านี้มีคนถามเยอะว่าเฮ้ยพี่หมีครับทำไมบางตัวผมแลก เอส เอส ตัวละครหายครับหาเศษไม่เจอทำไมกดทำไม่ได้ก็ไม่มีอะไรครับเหตุผลก็คือจะต้องทำตัว เอส เอส แล้วก็ผ่านเงื่อนไขสี่ข้อแค่นั้นเองครับ อ่าใครอยากให้มีทำไกด์เกี่ยวกับหัวร้อนสามก๊กเข้ามาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับอ่าแล้วเจอกันนะครับ เนี่ยแต่อย่างสมมุติถ้าเกิดหมีทำกวนอูไปใช่ป่ะหมีก็ไม่มีเศษอยู่ดีหมีก็อาจจะต้องแบบไป หากล่อง เอส เอส หนึ่งร้อยห้าสิบอ่าแล้วก็มาเปิดกวนอูแค่นั้นเองครับประมาณนี้นะแต่คือหมีก็ไม่ได้สายเติมเยอะแล้วหมีก็ไม่รีบไงก็เล่นเล่นไปเรื่อยๆดีกว่าครับประมาณนี้นะอ่า